บ
สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยุคทองของการเลี้ยงไหม เดี๋ยวนะคะ ขอโทษค่ะ test เสียง ไม่หน่อย
<laughs>
พี่ตุ๊กได้ยินเสียงพวกหนูไหม ได้ยินเนาะโอเคโอเค
โอเค
ตลกเหมือนกัน เอากันเพลินนิดนึง
วัน วันนี้โก้นิดหนึ่งนะครับ
โกนิดนึงโอเคค่ะเอาใหม่นะคะทุกคนคัดเริ่มใหม่ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการยุคทองของการเลี้ยงไหมนะคะ มาพบปะพูดคุยกับครูส่งเสริมฟังนานาสาระหมอนไหม ที่จะทำให้คุณได้เทคนิคดีๆ มีรายได้งาม รวมถึงไขข้อสงสัยคำถามคาใจวัยรุ่นที่เราสองคนพร้อมตอบทุกคำถามค่ะ
แน่นอนครับวันนี้เรามาพร้อมกับความสดใสสดใสพี่ดาวสดใส
ชดใช้ ชดใช้ของเราสองคน
ก็คือช่วงนี้เนี่ยเราจะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นช่วงที่เป็นฤดูฝนแล้วเนาะอาจจะเข้าสู่ฤดูฝน
อืม ใช่ใช่
อย่างเป็นทางการแต่ซึ่งบางที่เนี่ยอาจจะฝนบ้างไม่ฝนบ้างอันนี้ก็เรารู้กันเองแล้วกันนะ
ใช่แล้วครับ <laughs> ว่าผลแล้วแหละ
ใช่ครับทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้ใช่ไหมพี่ดาวเราก็มีการแนะนำว่าต้องมีการคลุมผ้าปรับสภาพนะแล้วเอ๊ะเราคลุมผ้าเพื่อให้ความชื้นใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อลดความร้อนลงทีเนี้ยคำถามก็คือเอ๊ะแล้ววันเนี้ยมันเข้าสู่ฤดูฝนแล้วมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแล้วมันยังจำเป็นอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะต้องมีการปรับสภาพอยู่ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันด้วยว่าตกลงแล้วมันควรที่จะมีการปรับสภาพไหมเนาะครับ
ครับ อืม อืม ใช่ ใช่ ฝน ความชื้นสูงสูง ไม่ได้ยินเสียงพี่
ก่อนอื่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ดาวเราจะต้องแจ้ง <laughs> วันนี้เราอาจจะมีการขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยๆนะครั่บถ้าสมมุติว่า
ใช นะทุกคนให้อภัย
เสียงหายหรือว่ากล้องเอียงอย่างคอเอียงเมื่อกี้นะครับ
<laughs> บอกเราหน่อย
ให้รีบทักนะ
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าเนื่องจากวันนี้อุปกรณ์เรามีการสับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
เอาล่ะครับได้ครับฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยยังไงก็ตามนะครับรายการของเรายังประกอบไปด้วย2ช่วงเหมือนเดิมนะพี่ดาวช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการคุยกันด้วยเรื่องของการปรับสภาพเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นการตอบคำถามนะครับถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็เอามาคุยกันได้เลยนะครับเป็นการพูดคุยกันดีกว่าเนาะวันนี้เนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาหลักเนี่ยไม่ค่อยได้มีอะไรมากมายนะครับ
ได้ได้ เทส อ่ะฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะใช่แล้ว ถามมาได้เลยใช่ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
วันนี้เราจะเน้นเรื่องการพูดคุยกันดีกว่า
พี่ตุ๊กได้ยินเสียงชัดไหมคะโอเคปะ ถ้าโอเคแล้วกดหัวใจให้หนูหน่อยนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะอ่ะวันนี้เดี๋ยวพี่ดาวเป็นคนถือนะคะอยู่ตรงกลางเนาะนี่ทุกคนวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเรื่องระบบเสียงเนาะแต่วันนี้รับรองว่าถึงระบบเสียงจะไม่ค่อยดีนะคะแต่ความรู้นะคะยังดีเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน <laughs> เราสองคนยังพร้อมที่จะให้ความรู้พวกเราทุกคนนะคะน้องฟอร์ดวันนี้เรื่องเกี่ยวกับการปรับสภาพนะคะ
อ่า ใช่แล้วครับ
มันก็มีคำถามเนาะน้องฟอร์ดเหมือนที่น้องฟอร์ดเกริ่นเมื่อกี้ การปรับสภาพคืออันที่หนึ่งเพื่อลดอุณหภูมิเพื่อเพิ่มความชื้นเพื่อให้ไหมสบายตัวเพื่อให้หม่อนสดอะไรประมาณนี้แล้วช่วงเนี้ย
อ่า
แบบว่ากลับทางกลับกัน
อ่าใช่
อุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนมากความชื้นก็สูง
ใช่
ใบหม่อนก็ช้ำน้ำอ่ะ
มัน ใช่คำถามคือ
แล้วต้องปรับสภาพตอนไหน
มันยังจำเป็นอยู่ไหม
ครับผมอ่ะ
คำถามอยู่ประเด็นตรงนี้คือคำตอบก็คือว่าเรายังจำเป็นที่จะต้องมีการปรับสภาพอยู่แต่
ค่ะ อ่าฮะ
ต้องระวังอย่างนี้ครับ
ครับ
ฟอร์ดจำไม่ได้ว่าเราเคยสัมภาษณ์ใครนะพี่ดาวคนหนึ่งที่แม่ที่พ่อบอกว่าต้องเปิดน้ำสปริงเกอร์ก่อนที่หลังคามันจะร้อน
อ่า อ่าฮะ
เพื่ออะไรเพื่อที่จะลดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิใช่ไหมครับหลักการเดียวกันครับฟอร์ดยังยืนยันนะครับว่าการคลุมผ้า
อ่าฮะ ครับใช่ ครับ
เป็นหลักการที่ยังจำเป็นอยู่ เหตุผลก็คือว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ฟอร์ดเกริ่นไปเมื่อวันพุธที่แล้วเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้ถ้าเป็นช่วง
อืม ใช่ครับ ฝน
เขาใช้ไม่ใช่พี่ดาวช่วงเช้าๆใช่ไหมอุณหภูมิมันจะต่ำจะช่วงบ่ายๆสายๆพวกเนี่ยมันจะร้อนขึ้นสูงเลยทีเนี้ยพอมันจากเดิมมันเย็น
อ๋อ ร้อนใช่ มันเย็น
แล้วอยู่ๆมันร้อนเลยเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ
ไหม
ไหมมันจะช็อกมันจะช็อกกับสภาพอากาศมันทำให้เหมือนกับ
ใช่ อือฮึ
อึ้งว่าโอ้ตกลงแล้วมันจะร้อนหรือมันจะเย็นมันต้องมีการปรับตัวทีเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
เวลาเราคลุมผ้าปรับสภาพเนี่ยพี่ดาวคือแทนที่มันจะเหวี่ยงจากสมมุตินะจาก 20ขึ้นเป็น 30เลยเนี่ยให้มันค่อยๆขยับให้ไหมได้ค่อยๆคือมันต้องใช้เวลานิดนึง
อืม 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 อ่า
อย่างเงี้ยครับ
ค่อยปรับตัวค่อยเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในร่างกาย
ใช่ครับไปเล็กๆไปค่อยๆค่อยๆอย่างเงี้ยครับมันจะลดการช็อกของไหมได้อาการช็อกพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นการช็อกเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ อือฮึ อ่า อื
เขาเรียกเป็น environmental shock ซึ่งอันเนี้ยมีผลอย่างมากต่อกระบวนการทางสรีรวิทยาของแมลง
ม ค่ะ ก็คือมันก็จะทำให้อันที่หนึ่งโตไม่เต็มที่กินหมอนได้น้อยลง
ใช่ ใช่ครับมันจะเกิดการชะงักดีกว่าพี่ดาวเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตนะถ้าช่วงไหนที่อากาศเย็นๆแล้วอยู่ๆมันมาร้อนเลยเนี่ย
อ่าฮะ อืมค่ะ ครับ อืม
ไหมมันจะไม่ค่อยกินหมอน
มันก็จะนิ่งก่อน
มันจะนิ่งก่อนมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่ามันจะกินเพราะอะไรเพราะมันช็อกนั่นเอง
อืม อ๋อ
ฉะนั้นอันนี้คือประเด็นสำคัญนะพี่ดาวฉะนั้นแต่สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า
ค่ะอ่าฮะ
นอกจากความชื้นและอุณหภูมิที่สำคัญแล้วเนี่ย
ค่ะ
ฤดูฝนเนี่ยความชื้นเนี่ยมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะพี่ดาวคือกลิ่นของแอมโมเนีย
อือฮึ อ๋อ
เราอย่าลืมนะว่าไหมเนี่ยเวลามันกินเนี่ยมันกินแล้วมันถ่ายตลอด
มันถ่ายทันทีค่ะ
มันกินหมายถึงว่าเข้าปากออกตูดเข้าปากออกตูดมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยครับเรื่อยๆทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นคืออะไรมันจะมีแก๊สหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการสะสมของมูลไหมคือแก๊สแอมโมเนีย
ตูด <laughs> ใช่ อืม ที่มันจะอยู่ในกองขี้ไหม
ใช่ครับไอ้แก๊สตัวเนี้ยเราเคยได้ยินว่าเฮ้ยมันระเบิดใช่ไหม
ค่ะ อืมใช่แอมโมเนียอ่าฮะ
แก๊สแอมโมเนียระเบิดฉะนั้นแก๊สพวกนี้มีพิษรุนแรงนะครับ
อื ม
คือถ้าคนอ่ะเราเคยพี่ดาวสมัยเรารับน้องไม่โจรับน้อง <laughs> มันจะมีแอมโมเนียที่เขาเอาไปชุบ
<laughs> เอามาให้เราดม
มาให้เราดมตอนที่เราจะเป็นลม
ตอนที่เราเป็นลมใช่
แต่พอเราดมทำไมเขาไม่เอามาจ่อจมูกเราคือมันมีพิษมันอันตรายมันเหม็นเกิน
อ่าฮะ แค่แบบว่าให้เราได้แบบ
ผ่าน่ๆอย่างเงี้ย
ผานๆให้ชื่นใจ
ใช่ครับฉะนั้นแก๊สตัวนี้คือแก๊สกลุ่มเดียวกันพี่ดาว
อื ม
ฉะนั้นมันมีพิษกับหนอนไหมด้วยฉะนั้นมันจะทำให้หนอนไหมหนึ่งก็คือมันไม่สบายตัวละ
อ่าฮะ อึดอัดเหม็น
เหมือน ถูกต้องครับมันจะรู้สึกว่าอึดอัดอากาศมันไม่ถ่ายเทเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัย5เนี่ยเราจะรู้เลยว่าไหมมันอึดอัดจริงๆแล้วมันจะส่งผลทำให้เกิดการหมักหมม
อ่าฮะ อ่าฮะ อือหือ อือหือ
แล้วอีกองขี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคด้วย
อ๋อ
ทีเนี้ยกองขี้ตอนนี้มี2อย่างนะมีเชื้อโรคกับแก๊สแอมโมเนียทีเนี้ยประจบกันเลยแอมโมเนียทำให้ไหมอ่อนแอ
แก๊สแอมโมเนียค่ะ ออนแอร์
ถ้ากองขี้มีเชื้อโรค บรรยากาศดีเลยพี่ดาว
อะไรนะสามเหลี่ยมทองคำได้เกิดขึ้นแล้ว
<laughs> สามเหลี่ยมทองคำเกิดขึ้นแล้วครับก็คือ
<laughs> เชื้อโรคเพาะ
เข้าไปสู่ได้หนอนไหมเราได้อย่างแบบง่ายดายเลยฉะนั้นอันนี้ครับจบเลยฉะนั้น
สูตรได้นอนใหม่ได้อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ่ายขี้เป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งแอมโมเนียครับนอกจากมันจะทำให้ไหมเนี่ยอ่อนแอแล้วเนี่ยนะครับโดยที่มันทำให้อากาศไม่ดีใช่ไหมอากาศเป็นพิษเนาะฟอร์ดพูดง่ายๆแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไหมแอมโมเนียเนี่ยมันทำให้อากาศเป็นพิษแล้วเนี่ยมันยังทำให้มีความร้อนเกิดขึ้นด้วยพี่ดาว
อืมเพราะฉะนั้นเราทำไมถึงบอกว่าไหมไว้ห้าวันที่สองอย่าลืมถ่ายมูลไหมนะไหมไว้ห้าวันที่สี่อย่าลืมนะ
อ่า อ่าฉะนั้นช่วงเนี้ยนะครับถ้าฝนตกชื้นๆนะครับฟอร์ดแนะนำว่าอย่างนี้ครับคือก่อนเลี้ยงอะนะครับ
อะไรอย่างนี้ ครับ อันที่หนึ่ง อืม
ถ้าสมมติตอนเช้าเนาะก่อนเลี้ยงมื้อเช้าอะไรอะคือโรยปูนขาวไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งลดความชื้น
ครับ อ่า ลดความชื้นครับ
นะครับเสร็จแล้วค่อยเลี้ยงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเลี้ยงเสร็จทำไงต่อ
เลี้ยงเสร็จเราก็เช็คอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์ของเราดูความชื้นนะครับอย่าเพิ่งทิ้งเขานะครับ
ครูใหญ่ครูใหญ่ทุกคน ไม่เจอ ไม่เจอกันนาน <laughs> อย่าลืมครูใหญ่นะทุกคนนี้นะ
ใช่ครับ ถ้าอุณหภูมิหรือความชื้นไม่ได้เหวี่ยงมากนั่นแปลว่าถ้าสมมุติว่ามันดูครึ้มๆอย่างเงี้ย
อย่าลืม อ่าฮะ ครับ
อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องคลุมผ้าก็ได้
อ่ะ
หรือถ้ามีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากคลุมต้องยกให้มันสูงขึ้นนิดนึงนะ
อ๋อคือไม่ใช่ไม่ใช่ทับไม่ใช่ทับไปบนกองไหม
ทำให้มันเป็นหลังคาผ้าเปียกใช่ครับ ใช
อ่าฮะเห่มือนอากาศร้อน
ครับ ใช่ครับแล้วก็เปิดข้างๆขึ้นเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทแค่นั้นนะ
อือฮึ อ่ะแล้วก็ที่สำคัญถ้าโรงเลี้ยงไหนมีพัดลมอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ให้เปิดพัดลมช่วยระบายความชื้น
อ่าระบายอากาศ
อ่าฮะ
แต่อย่าลืมนะว่ายังใช้หลักการเดิมคือห้ามเปิดจ่อไปที่ชั้นนะครับคือเปิดทางเดินได้
จอ มันร้อนเดะ <laughs> นี่
นะครับอันนี้ก็คือเป็นการช่วยในเรื่องของการถ่ายเทอากาศและแก๊สพวกนี้ด้วย
ค่ะ อากาศ แล้วก็ลดความชื้นโอเค
ใช่ครับฟอร์ดให้เป็นเทคนิคนิดนึงครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แก๊สแอมโมเนียเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่ามันทำให้เกิดความร้อนในชั้นเลี้ยงได้ทีนี้พอความร้อนมากๆเนี่ยไหมฉลาดไหมจะทำยังไงรู้ไหมพี่ดาว
ค่ะ อือฮึ อืม มุด
ไม่มุดครับ
เอามันจะไปไหนน้องฟอร์ด
ไหมมันจะเดินหนีครับ
เดินหนีฉันทำไม
มันจะเดินออกจากชั้นเลยพี่ดาวแล้วอาการแบบเนี้ยเอ๊ะถ้าเราลองแบบคลับคล้ายคลับคลายเอ๊ะมันเหมือนไหมเป็นกะทิหรือเปล่า
<laughs> อ่าฮะ ใช่เหมือนไหมแบบโดนเป็นเชื้อโรคเป็นกะทิ
ฉะนั้น ใช่ใช่ฉะนั้นอ่ะมันทำให้ไหมเดินออกจากชั้นได้
อืมแล้วก็ตกชั้นเลี้ยงเนาะ
นะครับ ใช่ครับฉะนั้นการเดินออกจากชั้นเลี้ยงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่โรคอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้เราพบว่าแอมโมเนียก็มีผลนะครับเพราะว่าถ้าแอมโมเนียอยู่ข้างในเยอะๆกองขี้เยอะๆเนี่ยมันจะร้อนพอมันร้อนปุ๊บมันก็เดินหนีเหมือนคนนะมันร้อนเราก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม อืม เราก็ต้องไปหาที่ที่เย็นๆสบายๆอยู่ค่ะ
ถูกต้องครับอย่างนี้นะครับฉะนั้นอันนี้คือเรื่อง
อ่าฮะ
อีกทริคหนึ่งละกันนะที่ให้ดู
อีกทริคหนึ่งสำหรับการปรับสภาพแล้วก็การจัดการกับกองขี้ไหมของเรานะคะ
ใช่แล้วครับ
ว่าทำไมเนาะทำไมฟอร์ดกระดาวเนี่ยบอกบ่อยจังเลยครูใหญ่เนี่ยเก็บขี้ไหมนะทุกคน
อ่า
ปรับสภาพนะทุกคนก็มันมีเหตุและผลของมันนะคะทุกคน
ถูกต้องครับแล้วทุกคนอย่าลืมนะว่าถ้าเป็นวัย5เนี่ยวันที่3ต้องมีการถ่ายมูลเสร็จแล้วนะ
อืม อ่า
คำถามคือทำไมต้องถ่ายช่วงนี้เพราะว่าถ้าวันที่4ปุ๊บคุณไม่ถ่ายปุ๊บเกิดอะไรขึ้นบอกอ่ะครูไม่ว่างเริ่มถ่ายขี้วันที่4ได้ไหม
ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ มัน
ถามว่าได้ไหมพี่ดาวได้ก็คุณเป็นคนทำแต่ถามคำถามคือมันจะดีสำหรับไหมไหมบอกไม่
ก็ได้ อ่าใช่ ไม่ดีค่ะ
เหตุผลก็คือยังจำได้ไหมว่าไหมวัย5วันที่3จะเริ่มมีการสร้างอะไรนะพี่ดาว
สร้างเส้นใหญ่
สร้างเส้นใยเกิดขึ้นถ้ามันไม่สบายตัวคิดว่าพี่ดาวคิดว่ามันจะสร้างเส้นใยได้ดีไหม
ไม่พี่ก็จะไม่ทำอะไรเลยไม่กินด้วย
มันแบบ ไม่เอาอ่ะแล้วแต่อย่างเงี้ยคือฉันใดก็ฉันนั้นเนาะถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็จะตอบแทนเราสูง
งอน <laughs> อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะใช่ถูกต้อง
นะครับอันนี้คือประเด็นที่สำคัญมากๆฉะนั้นวัย5วันที่3แนะนำว่าต้อง
ต้องมีการถ่าย
ใช่ต้องทำให้เขาสบายตัวที่สุดเพราะเขาจะเริ่มมีการสร้างเส้นใยแล้ว
อ่าฮะ
นะจำได้นะครับทุกคน
ค่ะ อ่ะโอเค
อ่า
ก็คือ ที่เราอยากจะเน้นย้ำเรื่องการปรับสภาพก็เพราะว่าช่วงนี้
อ่า
ก็เหมือนที่รู้1วันพันเหตุการณ์ <laughs> ไม่ใช่
ใช่แล้ว
1วันหลายฤดู เช้าก็เย็นบ่ายบ่ายสายสายเอ้ยไม่ใช่สายสายบ่ายบ่ายก็ร้อน
ใช่
ตกเย็นมาฝนตก
ฝนใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นนะสิ่งสำคัญเลยทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมีเขาเรียกว่าอะไรอะคู่มือ
อ่า
หรือตารางการเลี้ยงไหมถ้าหากใครยังไม่มีขอได้นะแต่ตอนนี้เรา
ฟรีฟรี
ฟรีแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทำออกมาเป็นไวนิลขายเพราะอะไรเพราะว่าตารางไอตัวตารางเลี้ยงไหมเนี่ยมันจะบอกว่า
อ่า
ไหมณวัยนี้ต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ต้องปรับสภาพยังไงถ้าสมมติว่าอุณหภูมิกับความชื้นอ่ะมันไม่ตรงเนาะ
อืม
ก็จะได้จัดการได้ถูกต้องนะคะโดยยึดหลักตัวเองเอามือไปจ่อไม่ใช่นะคะ
ถูกต้องครับ
โดยยึดหลักนะคะเทอร์โมมิเตอร์เนาะครูใหญ่ของเรานั่นเองนะคะหากใครยังไม่มีก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมหรือแจ้งกับหัวหน้ากลุ่มได้นะคะอ่ะ
อืม ใช่แล้ว อ่ะพี่ดาวขอให้ไปอีกนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันจะไปลดในเรื่องของแก๊สแอมโมเนียหรือว่าความร้อนที่ฟอร์ดพูดถึงนี้ได้อะ
อืม ครับ อืม
ฟอร์ดมันคือเรื่องของการขยา
อ่า
ยพื้นที่นะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องเน้นย้ำมานะครับเพราะว่าพี่ตุ๊กเน้นย้ำมาว่าจะต้องมีการกระจายตัวไหม
ค่ะ อืม
นะครับให้เข้าใจว่าคืออย่าให้มันแน่นเกินไป
อืม
นะครับเพราะอย่างที่เรารู้ก็คือมันยิ่งมันกินเยอะแล้วมันก็ยิ่งแบบ ตัวเยอะอีกมันก็ร้อนมันก็อึดอัดแล้วนะครับขี้ก็เหม็นอย่างเงี้ยเหมือนว่าโอ้ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ ครู การขยายพื้นที่ทำให้เปลืองใบหม่อนหรือเปล่า
ไม่จริงนะครับอันเนี้ยคือถ้าเราขยายแล้วใช้สัดส่วนที่เรากำหนดอย่างเช่นเราบอกว่าถ้าขยายด้วยพื้นที่เท่าเนี้ย
อ่า ครับ ครับ
สมมุติว่า60 60 ตารางเมตรสมมุตินะเราจะคำนวณไว้แล้วว่าหมอนต้องใช้เท่านี้กิโลอะไรอย่างเงี้ย
60 ตารางเมตร สมมติหม่อนต้อง100กิโล
อ่าใช่ครับ
อ่ะ ก็คือให้100กิโลนั่นแหละแต่ว่าให้แบบทั่วถึง
ใช่ อ่าใช่อย่าไปให้แบบให้หนาเลยคือแบบเคยให้แบบสมมตินะสมมติว่า40ผืนให้เท่าเนี้ย
กระจุก ครับ
พอขยายเป็น60แล้วก็ต้องให้เท่า40ผืนก็คือให้ยังให้หนาเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้นะครับก็คือมันก็จะต้องบางตามจำนวนเขาเรียกจำนวนตัว
ใช่แล้วค่ะ จำนวนตัวค่ะแล้วก็ให้ทั่วถึงเนาะน้องฟอร์ดเนาะแล้วก็วิธีการวางกิ่งหม่อนเนาะไม่ใช่วางไปหัวตลอดเลยนะ
อ่า ใช่แล้วครับ อ่าสลับ
ก็คืออยากให้สลับนะคะหัวท้าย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 บ้างเพื่อที่ว่าไอตัว ที่อยู่ท้ายๆก็จะได้กินใบตรงนี้บ้างอันนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็สลั่
เขาเรียก มัน ใช ครับ
บการวางไว้เนาะ
อ่าเนาะ
แล้วก็เรื่องการขยายพื้นที่ยังไม่เท่าไหร่ก่อนเลี้ยงต้องอะไรมันจะมีคำว่าขยายกับกระเหมือนกันนะ
กะ กะกะกะ <laughs> กะที่ขึ้นหน้าน้องในตอนเนี้ยครับ
กะ โอ้ยมีเต็มเลยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> กระจายตัว
<laughs> ฉะนั้นก่อนการเลี้ยงนะครับจำได้เมื่อกี้ฟอร์ดว่าถ้าความชื้นเยอะๆเนี่ยให้โรยปูนขาวก่อนใช่ไหมพอโรยปูนขาวเสร็จเนี่ยเอ๊ะลองดูซิว่าไหมตัวไหนหนาคือบริเวณบางครั้งอ่ะมันจะเข้าไปแน่นตรงกลางๆชั้นเลี้ยงใช่ไหมครับ
ครับ อืม ใช่ครับ
ตรงขอบชั้นเลี้ยงอ่ะตัวจะบาง
จะบางๆอ่ะฮะ
ฉะนั้นเราก็ไปกระจายมันมาหน่อยที่มันหนาๆเนี่ยเอามันออกมา
ไม่อะครูไม่กล้าจับมันกลัวมันเป็นโรค
อืม ยกมาทั้งกิ่งเลยก็ได้ครับ
<laughs> เอามาเขย่าเขย่าแต่อย่าเขย่าแรงเกินเด้อ
<laughs> เดี๋ยวไส้แตกนะ
อย่าเขย่าแรงโพดเดี๋ยวไส้แตกก็คือเน้นย้ำเรื่องก่อนเลี้ยงเนาะก่อนเลี้ยงให้กระจาย
อ่าใช่ครับ
นะคะแล้วก็พอถึงวันที่ต้องขยาย <laughs> ก็ให้ขยาย <laughs> ทุกคนมันมีคำว่ากระจายกับขยายนะ
อ่า ถูกต้องครับ ไม่เหมือนกันนะขยายคือขยายพื้นที่นะครับกระจายก็คือ
<laughs> ไม่เหมือนกันนะ อ่าฮะ กระจายตัวอย่าให้กระจุก
อ่าใช่แล้วเนาะ
<laughs> โอ๊ยมีแต่อะไรนะกระจายกระจุกขยายสับสนเกษตรกรบอกปวดหัว
ยังงง นั่นแหละครับพี่ดาว
แต่ถ้าจะให้ดีนะคะหากแบบเซียนเซียนคนเซียนเซียนเนี่ยเขาก็จะเข้าใจเนาะว่าเลี้ยงมาบ่อยแต่ถ้าสมมติเกษตรกรมือใหม่หรือคนที่
อ่า
นานๆเลี้ยงทีอาจจะมีหลงมีลืมไปบ้างถ้าอยากได้ตารางการเลี้ยงใหม่นะคะเป็นแบบวันๆไปเลยเนี่ยขอเรามาได้นะทุกคนเรายินดีมากเลยแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่อยากทำขายนะคะเราอยากให้ทุกคนแบบได้ฟรีไปก่อนอะไรอย่างนี้
อ่า <laughs> เอ๊ะหรือว่าพี่ดาวเราทำเป็นแจกไหมเราไม่หมายถึงว่ามีการร่วมสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาบอกโจทย์เพื่อแจกตารางการเลี้ยงใหม่เป็นไวนิลพื้นใหญ่ๆติดข้างฝา
<laughs> เออ จู
เหมือนไปปริญญาเลยใหญ่ๆอย่างนี้
ครับ <laughs>
<laughs> โอเคทุกคนอาทิตย์หน้าห้ามพลาดเราจะมาบอกโจทย์แล้วเราจะแจกวันศุกร์หน้า
เออ ใช่เอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะจะได้
เลิศทุกคนจะได้แบบมาดูเราเยอะๆ <laughs> มีอะไรนะมาเล่นกันเยอะๆแบบ
ถูกต้องครับ
บ้านหลายหลังจะได้มีหลายๆผืนมานะทุกคนเราแจกจริงนะคะอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะอันนี้แบบคิดตอนนี้พูดตอนนี้พี่ตุ๊กจด
<laughs>
อ่าฮะโอเค
โอเคน่าจะได้ประมาณนี้ไหมพี่ดาวมีประเด็นไหนเพิ่มเติมไหมครับ
ใช่แล้ว ก็อยากให้สรุปอีกทีหนึ่งเนาะว่าทำไมเราถึงต้องปรับสภาพ น้องฟอร์ดสรุปแบบ
อ่า
ย้ำๆตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
หนึ่งก็คือเราเน้นย้ำว่าการปรับสภาพเนี่ยเป็นการป้องกันการช็อกอุณหภูมิหรือว่าการช็อกความชื้นของไหมเนาะเพราะว่าจากกลางวันไอ้จากตอนเช้าไปเป็นตอนสายอย่างเงี้ยมันอาจจะร้อนเนาะความร้อนมันจะต่างกัน
อืม ครับ ค่ะ อืมครับ ค่ะ
ฉะนั้นเราเน้นย้ำว่าเราป้องกันความการช็อก
อืม
ที่จะเกิดขึ้น
หนึ่งป้องกันการช็อกค่ะสอง
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ทีนี้คำถามก็คือการปรับสภาพเนี่ย ขอใช้คำว่าอะไรดีพี่ดาว มันจะช่วยเนาะในเรื่องของการ
เจริญเติบโตการกินใบหมอนการอยู่ดีกินด
ใช่ อืมี
ของน้องหนอน
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับมันทำให้
<laughs> อ่าฮะค่ะ
มันเจริญเติบโตดีอารมณ์ประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ค่ะให้แข็งแรงเอางี้ดีกว่าค่ะ
แต่ว่าต้องระวังว่าคือการปรับสภาพเนี้ยอันนี้จะต้องเน้นย้ำนะว่าตอนนี้เราไม่ได้ปรับเพื่อต้องการความชื้นเราป้องกันการช็อก
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นการปรับสภาพอย่าเอามันไปวางแบบ
แน่
แนบฉะนั้นต้องยกให้สูงเพื่อทำให้เกิดการ
อือฮึ ก็คือทำหลังคาเนาะ
หลังคาผ้าเปียก
ผ้าเปียกค่ะ
เพื่อให้อากาศระบายเพราะว่าถ้าไม่ระบายปุ๊บเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือแก๊สตัวที่ฟอร์ดว่าเมื่อกี้ก็คือแอมโมเนีย
อ๋อ แล้วก็ยิ่งทำให้ชื้นมากขึ้น
ซึ่ง ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายก็ถ้าสมมติเราสามารถเปิดโรงเลี้ยงเพื่อถ่ายเทระบายอากาศในช่วงกลางวันเนาะเพื่อให้แบบว่าได้มีอากาศถ่ายเทก็จะช่วยลดปริมาณแก๊สแอมโมเนียเหมือนที่น้องฟอร์ดว่าแล้วก็ลดความชื้นในโรงเลี้ยงได้แต่ว่าช่วงเย็นๆเพราะบางทีเราโรงเลี้ยงกับบ้านเราอยู่ไกลเนาะเดี๋ยวเราจะมาปิดโรงเลี้ยงไม่ทันในกลางคืนเผื่อมีพายุมีฝนมีลมอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยปิดโรงเลี้ยงเนาะแต่ว่าเรื่องการทำหลังคาผ้าเปียกเนี่ยยังแนะนำเสมอนะคะ
อ่า ถูก ใช่แล้ว อ่าครับ
ว่าควรทำนะคะแล้วก็ให้ใช้ตัวเทอร์โมมิเตอร์เป็นตัวช่วยในการจัดการ สภาพอากาศในโรงเลี้ยงนะคะทุกคน
ประมาณนี้ครับพี่ดาวมีใครคุยกับเราไหมครับวันนี้
ประมาณนี้ มีพี่ธนโชติบอกว่าสวัสดีครับเสียงชัดเจนครับ
สว สวัสดีครับ
อุ๊ย พี่เขาให้ดาวด้วยเป็นดาวดวงแรกเป็นดาว10ดวงแรกของรายการเราขอบคุณค่ะ
เย้
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณแบบใหม่พัชรี <laughs> อุ๊ย อุ๊ยตื่นเต้นเพิ่งเห็นว่าได้ดาว10 ดวงขอบคุณเลยค่ะพี่ธนโชตินะคะคุณระดาบอกว่าขอบคุณความรู้ดีๆค่ะคุณฟอร์ดคุณดาวสวยหล่อทั้งคู่
อ้า วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> อันเนี้ยไม่ต้องสอนเลยนะฟอร์ด
<laughs>
เนี่ยพี่ไม่ต้องสอนเลยนะ พี่ระดาเสริมมาเนาะว่า ถ้าเรามีการปรับสภาพโรงเลี้ยงเนี่ยจะทำให้มีการกินอย่างสม่ำเสมอ
อ่
ปรบมือให้
เยี่ยมเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะไม่มีคำถามเลยวันนี้แสดงว่าเหมือนกับทุกคนแบบเป็นเซียนเปล่า
อ๋อจะเรื่องนี้น่าจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่า
เซียน ใช่เรื่องนี้น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะแล้วก็จะบอกว่าอาทิตย์หน้านะคะทุกคนเราก็ยังมีความรู้ดีๆเนาะมาส่งต่อมาบอกเล่าทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์แต่ว่าเราขอ
พุธ วันศุกร์ ขยับ
ขยับเวลาช้าหน่อยนึงเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าทุกคนน่ะน่าจะแบบว่างช่วงประมาณแบบใกล้ๆบ่ายโมง
ใช่แล้ว
เราก็เลยจะเริ่มไลฟ์สดนะคะบ่ายโมงเป็นต้นไปถ้าหากใครชอบนะคะกดหัวใจให้หนูหน่อยนะคะ
จริงๆอ่ะเราจะไปไลฟ์ตอนละคร
ตอนละครหลังข่าว
<laughs> ละครหลังข่าว
เราก็กลัวไปแย่งเรตติ้งอะไรนะช่องวันเขานะคะ เราก็เลยแบบว่าอ้าวบ่ายโมงแล้วกันนะคะก็ตั้งแต่นี้ไปเนาะช่วงเวลาออกอากาศของเราก็จะเป็นทุกบ่ายโมงตรงนะคะวันเดิมนะจันทร์พุธศุกร์ที่เพจไหมจุนนะคะแล้วก็อาทิตย์หน้ากดหัวใจพี่แสดงว่าถูกใจ
ใช่แล้วครับ <laughs>
แล้วก็อาทิตย์หน้านะทุกคนเหมือนที่น้องฟอร์ดพูดไว้จะมาแจกอะไรน้องฟอร์ด
ใช่แล้วครับ เราจะแจกตารางไวนิลการเลี้ยงไหมนะครับ
เดี๋ยวเราจะสั่งผลิตมาไว้เลย20ผืน
พอเลยครับ เอ๊ะ
เอาก็มีคนดูไม่ถึงอ่ะถ้ามีคนดู100ก็จะทำ100อยู่หรอกงั้นทุกคนไปเกณฑ์คนมานะไปเกณฑ์คนมาดูสัก100คนเดี๋ยวดาวจะทำ100ผืนแจก
อ๋อ โอเค โอเคได้ครับ <laughs> ไม่ถ้าถึงร้อยพี่ดาวจะทำยังไงพี่ดาวจะเต้นอะไรโชว์
<laughs> พี่จะอะไรนะพี่จะไปแก้บน <laughs> วิ่งตากฝนเอาไม่ใช่ <laughs> พี่ออสบอกว่า ถ้าสมาชิกเราฟังทุกตอนจะเลี้ยงได้เก่งมาก
แม่ขอบคุณครับพี่ออส
พี่ออสยังไงก็ฝากแชร์ในกลุ่มเกษตรกรให้ด้วยนะคะหรือหัวหน้ากลุ่มท่านใดนะคะที่เข้ามาฟังเข้ามาดูย้อนหลังเนาะก็สามารถเอาลิงก์นะคะกดแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆเกษตรกรสมาชิกเราเข้าใจนะว่าบางคนอ่ะไม่มีเวลามาดูตอนไลฟ์สดแต่อย่างน้อยๆเนาะมาดูย้อนหลังพวกเราก็ดีใจนะคะแล้วก็มีแรงนะคะที่จะไปหาความรู้ดีๆมาเผยแพร่ให้กับเกษตรกรจุลไหมไทยทุกคน
นี่ ไม่ อ่า ใช่แล้ว ใช่เลยหรือว่าไม่เน้นแค่ความรู้จากพวกเรานะพี่ดาวถ้าสมมติว่ามีประสบการณ์อะไรจะแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแม้กระทั่งว่าเราเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับมาคุยได้เลยคือบางครั้งอ่ะคือถ้าส่งเขาใช่ว่าถ้ารอเจ้าหน้าที่หรือบางคนเขาก็เกรงใจไม่กล้าโทรหาครูเขาเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
มาคุยกันได้คุยอย่างเงี้ยครับได้อย่างตอนนี้อย่าง
ใช่
แถบหนองบัวแดงใช่ไหมครับเมื่อเช้าเราฟอร์ดไม่แน่ใจอ่ะ
ครับ
ท่านผู้บริหารเราเพิ่งแจ้งมาเองว่าเฮ้ยฟอร์ดมีปัญหาในเรื่องของแมลงตัวหนึ่งแมลงค่อมอย่างเงี้ยเห็นไหมครับก็เลยว่าเอออย่างเงี้ยมันก็
อ่าฮะ เราน้องฟอร์ดก็จะได้เอามาแบบอ๋อแมลงตัวนี้มันเป็นยังไงจะหาสาเหตุจะหา
อ่า ใช่ใช่
อะไรนะตัวจัดการจะแก้ปัญหายังไงให้เกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อย่างเงี้ย
ถ้าสมมติมีคนบอกปัญหามา
มันก็จะ
เราสามารถแก้ไขได้
ถูกต้องครับ
แล้วถึงแม้เราแก้ไขไม่ได้ก็จะหาแนวทางนะคะเพื่อให้ทุกคน
อ่าคือเราเข้าใจนะครับว่าบางครั้งอ่ะตัวเกษตรกรเองก็แบบเกรงใจครูส่งเสริมเขาเนาะแบบโอ้ไม่กล้ากลัวคือบางครั้งก็มองว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรือเปล่าไม่นะครับปัญหาของทุกคนเลยนะคืองานของฟอร์ดยังจำได้นะครับ
อืม อืมจริง เกรงใจเกรงใจ อืม อ่าฮะถ้าทุกคนจำได้
ฉะนั้น ใช่ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาเล็กเล็กก็นิดเดียวมันก็คือปัญหาที่เราจะต้องมานั่งดูบางครั้งอะครับคือมันเล็กนิดเดียวก็จริงสำหรับเขาแต่ว่าสำหรับเรามันไม่ใช่
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่แล้วถูกต้อง
มันคือสิ่งที่เขาใช้คำว่าอะไร
ที่เราต้องแก้ไข
ถูกต้องครับ
แก้ปัญหาให้กับทุกคนนะเพราะว่ามันคืองานของพวกเรานะคะชาวส่งเสริมจุลไหมไทย
ใช่ <laughs> ใช่แล้วทุกคนเราจะแอบบอกไว้ว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆฟอร์ดเนี่ยเป็นเลขาผู้บริหารนะ ฉะนั้นอ่ะถ้ามาตรงเนี้ยถึงนะถึงไวกว่าด้วย
<laughs> ถึงแน่นอนถึงไวด้วยทุกคน ทุกคนแบบว่าอะไรนะคอมเมนต์มาใต้แชทใต้โพสต์นี้ได้เลยนะแบบตรงนี้มีปัญหาตรงนั้นมีปัญหาบอกดาวได้เลยนะคะเดี๋ยวถึงตรงแน่นอนนะคะทุกคนถึงครูยุถึงครูสุถึงคุณจงสฤษดิ์
<laughs> อ่า ใช่ ครับ ถูกต้องครับทุกคนที่นั่งอยู่ข้างๆนี้ต้องใช้นะครับ
<laughs> เพื่ อเอาไปอะไรนะไป
มันจะได้มี
หาแนวทางร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาให้กับทุกคน
ถูกต้องครับอย่างเงี้ย
แบบเผื่อใครไม่กล้าเผื่
ใช่
อแบบไม่กล้าไออะไรนะพิมพ์ใต้คอมเมนต์
เข้าใจอ่ะ อ่า
แชทมาก็ได้จ้ะไม่มีการบอกแน่นอนว่า
คือ ถูกต้องครับ
เฮ้ยคนนี้แอบบอกมานะอะไรเงี้ยไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนอันนี้สัญญา
อ่า คือเข้าใจว่าบางคนก็เกรงใจครูเกรงใจเจ้าหน้าที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะใช่ใช่ถูกต้อง
เนาะ
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจนะครับฟอร์ดอยู่ที่นี่นะครับพี่ดาวอยู่ที่นี่
<laughs> เขาจ้างเรามาแล้วทุกคน <laughs> ใช้งานเราสองคนให้คุ้มนะใช้งานดาวกับฟอร์ดให้คุ้มนะทุกคนพี่ตุ๊กด้วย
<laughs> ถูกต้อง
<laughs> น้องเล็กอีกนะคะทุกคนทีมงานเรามีประมาณ180,000นะคะ4คน
โอเคครับพี่ดาว
พี่มิตรบอกดีมากครับ พี่มิตรหายไปนานเลยนะพี่มิตร
เออใช่ไม่
เนี่ยพี่มิตรชอบมาใกล้ๆบ่ายโมงเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พี่มิตรถูกต้องละเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันบ่ายโมงตรงค่ะพี่มิตร
ใช่ไหมครับ เออแสดง อ่าถูกครับ <laughs> พี่มิตรต้องมาตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะครับเรา
ใช่เพราะว่าพวกเราปรับเวลาให้พี่มิตรโดยเฉพาะอ่ะไม่ใช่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  <laughs> โอเค
โอเคครับพี่ดาวก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ชมวันนี้นะครับเราก็ยังเน้นย้ำกับเกษตรกรแล้วก็
ค่ะ อ่าฮะ
เพื่อนร่วมอาชีพเราดีกว่าเนาะครับว่าทุกท่านนะครับว่าความรู้แล้วก็เทคนิคดีๆพวกนี้คือสิ่งสำคัญเพราะมันจะทำให้เราก้าวเข้าสู่ยุคทองของการเลี้ยงไหมได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับรายการยุคทองของการเลี้ยงไหมนะคะกลับมาเต็มรูปแบบแล้วนะทุกคนจันทร์พุธศุกร์แต่ว่าขอขยับเวลานะคะเป็น 13 นาฬิกาบ่ายโมงตรงทุกคนเอาง่ายๆบ่ายโมงตรงเก่ง
อ่า ทานข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทานข้าวเที่ยงเสร็จ ปูเสื่อ นอนเปิดจอ <laughs> มาเจออะไรนะเสียงหัวเราะดาวกับฟอร์ดนะคะทุกคน
เออ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีเกมนะคะสนุกสนุกให้ทุกคนร่วมเล่นเพื่อรับไวนิล
อ่า
ตารางเลี้ยงไหม
ถูกต้องแล้วค่รับ
นี เราแจกทุกคนแบบกติกาไม่ยากหรอก
ไม่เรายังไม่เคยแจกใครเลยนะพี่ดาว
เราใช่
เจ้าหน้าที่เราก็ไม่เคยมี
มีแต่แจกกระดาษ A4 อ่ะ
เอ อ
แล้วมันไปติดข้างโรงเลี้ยงพอล้างทีนึงก็ไปเลย
อ่า ฉะนั้นเราเป็นเจ้าแรกพี่ดาว
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะแจกทุกคน
ครูยุพินไม่ทันเราแล้วครับ
คุณยุพินไม่ทันนะคะ ยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะวันจันทร์ที่10นี้มาเจอกันนะคะบ่ายโมงตรงนะคะสำหรับวันนี้นะคะดาวกับฟอร์ดต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
อาทิตย์หน้าเสียงจะดีกว่านี้นะทุกคน